You. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป่าได้ยัง ยังไม่จบ
Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยวเค้กหล่น
Happy birthday to you.
อย่าลืมอย่าลืมมานี่มานี่
อธิษฐานก่อนสิ
เอา
เออ ยังไม่ได้อธิษฐานเลย
เด็กเด็กอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป่า เด็กมาเด็กมาเด็กมา Happy birthday to you.
ผักกาดผักกาดเอาผักกาด
Happy birthday to you.
ปลาผักกาดมาแล้วปลาผักกาดเอาแบบบอกให้กาแฟ
Happy อะไร birthday Happy birthday to you เอาวันเกิดจีโน่
เป่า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 เลย
เอา
เอาเป่าหน่อยเรียก
เอายื่นยื่นให้ปาประกาศนะบอกประกาศ happy นี่ happy birthday บอกกับประกาศเนี่ย
เป่าเลย
happy birthday เขินทำไมอ่ะ
เดี๋ยวบอก
มันไม่เคยได้เป่าเลยมันเขิน
เป่าเลยครับเป่าเลยครับ
เขินทำไมวะเจ๊
เอาค่ะเป่า
บอกแค่แต่งงาน
เป่าผักกาดเป่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
เอาตัดดิเอาเฮ้ย
อ่ามาเนี้ยถ่ายรูปได้